สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่งามตามาพบกับน้องนิดานะคะ
วันนี้จะมาปรึกษาคุณงามตาว่า
อืม
คือคุณแม่สุขภาพไม่ค่อยดีในส่วนของเรื่องไขข้อเนื่องจากว่าอายุเยอะแล้วแล้วก็เลยว่าจะมาปรึกษาคุณงามตาว่ามีอะไรที่จะพอจะแนะนำได้บ้างไหม
แล้ว แล้วคุณแม่นิดามีอาการยังไงคะ
ก็ จะปวดข้อตรงเข่า ส่วนใหญ่นะคะแล้วก็จะปวดตรงเส้นเอ็นด้านหลังเนื่องจากว่า แกนอนในช่วงที่แกป่วยเงี้ยแกจะนอนนานพอนอนนานบ่อยๆแล้วแกไม่ค่อยได้ลุกออกกำลังกายก็เลยแก
อื ม
เส้นแกก็เลยพลิกพลิกแล้วก็ ให้เข้าร้านหมอนวดหรืออะไรเงี้ยนวดแผนไทยก็ไม่หาย
อืมเพราะว่ามันเกี่ยวกับกระดูกเนาะ
ค่ะ อืม
ถ้าอย่างนั้นมันคือกระดูกคนเราถ้าอายุเยอะแล้วมันจะค่อยเสื่อม
อืม
มันถึงจะเป็นอย่างนั้นนะคะ คืออาการของข้อเข่าเสื่อมหรือกระดูกเสื่อมมันก็จะปวดค่ะปวด ร้าวลงขาแล้วก็ปวดหลังปวดเข่าคือคนที่มีอายุแล้วจะเป็นอย่างนั้นค่ะ แต่ถ้าให้งามตาแนะนำนะคะก็คือแนะนำให้คุณแม่ทานดีบูนนี่ค่ะชนิดผงก่อนนะ
ค่ะ
ทานไปเลยค่ะ
ทานยังไงบ้างคะชนิดผง
ชงดื่มกับน้ำประมาณครึ่งแก้วค่ะน้ำครึ่งแก้วนะไม่ใช่น้ำเต็มแก้วอันนี้น้ำเต็มแก้วนี่น้ำครึ่งแก้วค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ วันละซอง
อืม
ก่อนอาหารเช้านะแม่ไม่เป็นโรคกระเพาะใช่ไหม
ไม่ได้เป็นค่ะ
ไม่เป็นทานก่อนอาหารได้เลยเพราะว่าเพื่อการดูดซึมที่ดีจะได้ดีขึ้นไวนะคะ
อืม
ทานไปเลยค่ะให้ทานเต็มที่ไปเลยชุด1 เดือน จัดไปเลย1 เดือนโอเคถ้ามันอาการมันยังมีบ้างเราก็ทานต่อได้ถึง2
อืม ค่ะ
เดือนดีบูนผงนี้จะทานได้ประมาณ 1-2 เดือนจะให้หยุดทานนะคะหลังจากนั้นแนะนำเลยค่ะตัวนี้ให้ทานฟื้นฟู เดือนละ2 กล่อง
อ
หลังจากนั้นนะคะเดือนละ2
ืมค่ะ
กล่องและอาการค่อยๆ 2-3 เดือนนะคะแล้วก็ค่อยลดเหลือเดือนละ1 กล่อง ค่ะ
ต้องต่อเนื่องด้วย
ต่อเนื่องค่ะเพราะว่าผู้สูงอายุถ้าเราไม่ทานต่อเนื่องคือแคลเซียมของเรามันจะสร้างน้อย มันสร้างน้อยลงมันลดลงอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีปัญหาเรื่องกระดูกแคลเซียมเราไม่เพียงพอมันก็จะทำให้กลับมาปวด กระดูกของเราก็จะมาปวดอีกคือผู้สูงอายุเราต้องดูแลเรื่องแคลเซียม
อืม ค่ะ แต่ถ้าเกิดมี คนที่สนใจนะคะจะติดต่อคุณงามตายังไง
ติดต่อ ถ้าหากท่านใดที่สนใจที่จะสั่งดีบูนไปทานนะคะติดต่อตามเบอร์ที่โชว์ด้านล่างนี้เลยค่ะ 0638484738 ค่ะ สั่งซื้อกับงามตาได้ของแท้แน่นอนค่ะ เป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดีบูนจากสำนักงานใหญ่วินบุรีค่ะขอย้ำ 0638484738 ค่ะวันนี้เอา กี่กล่องก็6 กล่องเลยนะ
อ่า
แนะนำให้ทาน 6กล่องเลย
เป็นแบบผงก่อนเนาะ
ผงก่อนค่ะ
โอเค
ทานเพื่อทานให้เห็นผลเลยเอา1เดือนไปเลยค่ะทานทุกวัน
อืม
จะเห็นผลเร็วเพื่อการตอบโจทย์ที่ผู้สูงอายุต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเพราะว่ามันเกี่ยวกับกระดูก
ค่ะ อืม
ไขข้อนะ
ค่ะ
วันนี้ขอขอบคุณคุณนิดามากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หากท่านใดสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ที่โชว์ด้านล่างนะคะ 0638484738 ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องสุขภาพดีบอกต่อกับงามตาด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเวลาช่องอัปเดตค่ะช่องนี้จะมี คลิปนวดต่างๆด้วยนะคะอย่าลืมอย่าพลาดค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี